อ้าวมาดูนี่ครับต้องบอกว่าชื่นชมนะครับแล้วก็ในการเปิดใจครับของนายดาบตำรวจนะครับน้ำใจงามเล่าถึงนาทีในการช่วยเหลือชายเล่ร่อนนะครับที่หลังจากพบนะครับว่ากำลังหาเศษอาหารในถังขยะนะครับกลางเมืองอุดรธานีนะครับฝากถึงสังคมให้ช่วยกันนะครับเพื่อไม่ให้บุคคลเนี่ยทุกข์เกินไปนะครับแล้วก็คิดว่าชีวิตนั้นเลวไปกว่านั้นเลยนะก็ว่าได้นะครับจากกรณีนายดาบตำรวจนะครับเจริญนะครับจันลักษณ์นะครับได้โพสต์คลิปนะครับวิดีโอและข้อความใน เพจ Facebook ส่วนตัวนะครับระบุว่าอย่างนี้ครับว่า คนเรา ต้องหิวขนาดไหนนะครับวันนี้นะครับผมเรียนเสร็จนะครับก็มาออกกำลังกาย มาเจอน้องคนหนึ่งครับกำลังยืนเลือกนะครับอะไรอยู่ไม่รู้คุยอยู่ในถังขยะนะครับทีแรกผมนึกว่าน้องเขาคงจะมาเก็บขวดพลาสติกนะครับหรือหาพอเห็นอีกทีนะครับก็เห็นหยิบนะครับถุงอาหารขึ้นมาดมนะครับดูอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าอันไหนต้องมาดมนี่ต้องถือว่าแหมชีวิตก็หดหู่เหมือนกันนะครับนี่มาดมนะครับว่าอันไหนบูดไม่บูดนะครับเมื่อตนเองเห็นแล้วนะครับจึงตัดสินใจเดินเข้าไปถามน้องเขานะครับว่าทานข้าวหรือยังนะครับน้องเขาก็ตอบว่ายังครับนะผมก็เลยตัดสินใจนะครับให้เขาเนี่ยเอาของเนี่ยนะทิ้งลงไปนะครับเพราะว่ามันเสียแล้วแล้วหลังจากนั้นนะครับก็เดินไปซื้ออาหารนะครับให้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าแม่ถึงว่าจะเป็นมื้อเล็กๆน้อยๆนะครับแต่หลังจากที่คลิปเนี้ยเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ชื่นชมเป็นจำนวนมากนะครับต่อมาผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางนะครับไปพบกับดาบตำรวจเจริญครับเป็นผบ.หมู่นะครับงานจราจรของสภ.เมืองอุดรธานีนะครับและก็พบที่ พาไปดูนะครับที่บริเวณถังขยะที่พบชายเล่ร่อนนะครับที่คนที่อยู่ในคลิปนะครับกำลังเดินหาอาหารกินอยู่ในถังขยะอยู่บริเวณนั้นเองนะครับจนกระทั่งนะครับนายดาบก็เล่าอย่างนี้ครับว่าเมื่อวันที่ 27 มีนาคมนะครับที่ผ่านมาหลังจากที่ตนเองนั้นปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้วก็ได้มาออกกำลังกายนะครับที่สวนสาธารณะ ซึ่งตนเห็นนะครับชายเล่ร่อนเนี่ยยืนอยู่ที่ถังขยะกำลังเลือกถุง อาหารนะครับถุงใส่อาหารและก็ถุงนะครับต้องบอกว่าหยิบขึ้นมาดมนะครับเพื่อดูว่าเศษอาหารที่อยู่ในถุงนั้นบูดหรือไม่นะครับตนเองนั้นได้เห็นแล้วก็เลยเดินเข้าไปถามนะครับแล้วก็บอกว่าให้ทิ้งถุงอาหารนั้นลงไปในถังนะครับแล้วก็พาไปซื้ออาหารใหม่นะครับซึ่งตนเองนั้นรู้สึกจุกในอกครับถ้าเป็นนะครับนี่ผมก็บอกตรงว่าผมเห็นแล้วผมก็สภาพถ้าเจอสภาพแบบนี้นะก็จุกเหมือนกันนะครับถ้าเป็นใครก็แล้วแต่นะครับถ้ารู้สึกแบบนี้นะครับก็คงจะจุกเหมือนตนเองนั่นเองทางนายดาบก็ยังได้กล่าวต่อครับอยากจะให้ อยากจะฝากนะครับถึงสังคมให้ดูแลกันนะครับเพราะว่าสังคมอยู่ด้วยกันนะครับได้นะครับแล้วก็มีการแบ่งปันกันแบบนี้นะครับแล้วก็นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆในช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็โลกโซเชียลเนี่ยก็มักจะชื่นชมนะครับกับคนดีเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในปัจจุบันนะครับในสภาวะนะครับเศรษฐกิจแบบนี้สังคมนะครับหลายๆแบบเนี่ยนะครับก็จะทำให้หลายคนเนี่ยเกิดอาการเครียดแล้วก็เกิดความน้อยใจว่าได้ไม่มีใครช่วยเหลือแต่เมื่อตนเองนั้นยื่นน้ำจิตน้ำใจให้ไปแบบนี้สังคมต้องบอกครับว่าชื่นชมนะครับไปฟังเสียงกันนิดนึงครับ
นั้นช่วงเวลากี่โมงยังไงครับ
ช่วงเวลานั้นประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆครับ
อืม ครับเขาเดินมาบ่อยไหมครับ
ผมมาเจอโดยบังเอิญครับ
อ
มาเจือน้องโดยบังเอิญพอดีผมก็มาออกกำลังกายประจำอยู่แล้วช่วงเย็นครับหลังจาก
ม อืม
เสร็จภารกิจต่างๆออกเวรอะไรแล้วเรียบร้อยนะก็จะมาออกกำลังกายประมาณ
ครับ อืม
2 ทุ่มกว่า
ลักษณะที่เขาเดินมานี่เป็นแบบไหนยังไงพี่
คือเขายืนอยู่แล้วครับเขายืนเลือกถุงที่มีอาหารอยู่แล้วครับ
อืม
ก็เราก็เห็นมาแต่ไกลแล้วแหละเราก็มองมาแต่ไกลแล้วก็เห็นเขายืนเลือกสักพักหนึ่งแล้วก็เลือกถุงที่มันมีเศษอาหาร
อืมถุงที่มีอาหารอยู่แล้ว อืม เขาทำไงเขาทานเลยหรือครับหรือว่าไง
ก็เอามาดมก่อนครับมาดมว่ามันเหมือนกับเราอะมาดูที่ว่าเออมันเสียไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ครับแล้วหลังจากที่เราเห็นภาพแบบนี้แล้วคิดว่ายังไงพี่
มันจุกที่อกครับถ้าใครเจอแบบนี้คงคิดว่าคงจะจุกที่อกเหมือนกันครับ
อืม
เราก็ต้องมาตัดสินใจถึงจะ มาถามว่าน้องน้องทานข้าวหรือยัง
อืม
ถ้าไม่ทานข้าวยังไม่ทานข้าวผมก็จะพาไปทาน
อืมครับได้พูดคุยอะไรกับเขาไหมครับมาจากไหนยังไง
ได้ ไม่ได้คุยเลยครับไม่ได้คุยเลยเพราะว่าก็น้องบอกว่ายังไม่ทานข้าวอะไรเงี้ยผมก็เลยเอาโอเคตามพี่มาก็เลยพาไปซื้อบะหมี่ที่ซุ้มขายขนมขายบะหมี่ด้านข้างใกล้ๆ
อืม ครับ ที่อยากจะฝากให้สังคมดูแลกันยังไงแบบไหนบ้างครับ
คือคนเราในสังคมอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ก็เพราะ การให้ครับการแบ่งปัน ก็อยากให้มันมีสื่อสังคม ดีๆ เข้ามาในสื่อ social เราบ้างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าสังคมทุกวันนี้มัน ด้วยสภาพเศรษฐกิจสังคมหลายๆอย่างทำให้คนเราเกิดความเครียดอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างน้อยเราก็พอได้ช่วยในสิ่งที่เราทำได้ครับให้เขาได้รู้สึกว่า ในสังคมเนี้ยมันไม่ได้เลวร้ายไปทั้งหมด ครับอย่างน้อยเขาก็ได้ ประทังหิวไปสักมื้อหนึ่งก็ยังดีครับ